โม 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 แม่ว่าแม่จะไปตัดยางตื่นได้แล้ว
ค่ะ แต่ว่าสายๆหนูไปเล่นบ้านปานนะ
ได้ได้ได้แต่อย่ากลับดึกนะรู้ไหม
ค่ะ
อืม ไป โมแม่บอกว่าให้ตื่นได้แล้ว
โม่โม่มาเร็ว โม่ใจยาจัง
ช่วยพี่ล้างจานอยู่
โอเค ไปไป แม่ทำอะไรอยู่
อ๋อทำแกงน้ำเกลือหยดไว้นี่ลูกนี่
เออนี่คืออะไรอ่ะ
นี่แหละหยดไว้นี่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  ทำเปลือ
มีอะไรช่วยไหม
ลูกตาบานี่ว่าเลยอ่ะฮักปลาไปเนี่ย อ่านี่ปลานี่เบอ้วกปนี้เสร็จแล้วกันฮัก ฮักเลยกลางด้านในนะลูกนะ
ปานปาน
ว่าไงว่ามาเร็วมาเร็วมาช่วยเราทำอะไรกินด้วยกัน
ไปไป แม่แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาลูกลูกว่าเพื่อน
แม่ทำอะไรอยู่
อ๋อแกงน้ำเกลือหยดไว้ลูกนี่กินด้วยกันนะ ไปช่วยกันเก็บไปกูดแม่แม่ทิพย์นะลุงนะ
โอ้ยบ่นูนูมันเก็บไรกันอยู่ไม่
นี่โบชูทำได้กันนี้ เก็บใบกูดแม่จะเอาไปทำน้ำเคยหยอดไว้นี่ไปช่วยเราทำไหมไปไป แม่แม่นี่ใบกูดได้แล้ว
อ้าวลูกเอาไปวางตรงนู้นเลยลูก
อ้าวแม่สวัสดีค่ะ
แบบนั้นแหละ
นั่งอะไรไม่รู้จำไม่ได้
ไว้ไว้ไว้
เอาเกลือเอาเกลือเกลือ อืม แต่ทีนี้จิ้มได้
อืม อร่อย
อ่าก็ค่อยอย่าแย่งลูกอย่าแย่งอ่าของแม่อร่อยอยู่แล้ว อร่อย กินเยอะๆนะ อร่อย
แม่ปานควักแกงไม้นี่
แกงอะไรนี่ลูก
แกงน้ำเคยยอดหวายแม่
โอ้ดูน่ากินจังเนี่ยกับข้าวเย็นวันนี้ไปงั้นเราไปกินกันลูกอ่ะ
ขอบคุณจ้ะแม่
กินเยอะกินเยอะ อืม อืม อร่อยจริงนะเนี่ยโมช่วยแกงอะไรแล้วนะลูก
แกงน้ำเคยยอดหวายจ้ะแม่
อืมดีจริงๆอร่อยแถมสรรพคุณดีอย่างนี้แม่ต้องไปขอสูตรแม่ของปานบ้างแล้วแหละ เออโม ไม่ออกจากงานแล้วนะลูก ปิดเทอมนี้อ่ะเราต้องย้ายไปอยู่อีสานแล้วนะ
อ้าว แล้วแม่จะไปทำงานอะไรที่อีสานล่ะ
อืมแม่ก็คิดๆอยู่อะ แต่แกงน้ำเคยยอดหวายที่ลูกเอามาเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันนะ เป็นอาหารใต้คนอีสานน่าจะชอบนะลูก แม่ว่าเราไปเปิดร้านที่นั่นดีไหม
ก็ดีนะแม่
แต่ว่าลองดูอีกทีกินข้าวก่อน
ดีใจจังเรียนจบแล้ว
จริงจริง
อ้าวโม่ใส่ทำหน้าพันนานนะเรียนจบแล้วไม่ดีใจ
คือเราต้องไปเรียนต่อมหนึ่งที่อุดรแล้วนะ
เอ้าจริงเหรอ
เห็นแม่บอกว่าจะไปเปิดร้านอาหารใต้ที่อุดร
เราว่าก็ดีนะแม่โมก็อยู่นี่มาตั้งนานทำแกงใต้ได้อร่อยมาก
นั่นแหละโดยเฉพาะแกงน้ำเคยหยอดไว้แม่โม่ทำแล้วสุด
ตอนวันกลับเดี๋ยวเราเอาของไปให้นะโม
ขอบใจนะปาน
โมปิดประตูได้แล้วลูก
จ้ะแม่
โมนี่ของฝากจากเราเคยกู
ขอบใจนะ
โมนี่ใบเรียงเอาไปกับไข่ห้อยนะที่บ้านเธอไม่ใช่มีหรอก
ขอบใจนะ
โมอันนี้ปลาชิงช้างนะเอาไปทอดกับข้าว
ขอบใจนะ
โมและนี่ของฝากจากเรา นี่นะโมแกงน้ำเกลือหยอดไว้ของโปรดโมคู่กับสตอบอกเลยว่าอร่อยมากๆมันจะเป็นของกินบานจานเหมือนจานบานเธอนะโม
ขอบใจนะ
โมไปอยู่อุดรอย่าลืมแล้วนะ
น้ำเคยยอดหวายถุงหนึ่งครับ
ได้ค่ะ ค่ะ